เสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายสะดุดตาสะดุดใจ ข้อหนึ่ง ผู้หญิงที่ผมสวย โดยส่วนมากนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่มีผมสวยมากๆเลย โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีผมยาวเงางาม นุ่มสลวย เวลาผู้ชายเนี่ยเดินผ่านผู้หญิงที่มีผมยาวใช่ไหมคะ ผู้ชายเนี่ยจะรีบหันกลับมามองนะคะ เพราะว่าผู้ชายรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจกับผู้หญิงที่มีผมสวยผมยาวใช่ไหมคะ คุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงบางคนหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆนะคะ แต่มีผมที่ยาวมากสวยมากเงางามมาก ผู้หญิงคนนั้นนะคะ แลดูเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพดี และเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ไปเลยนะคะ ดังนั้นนะจ๊ะสาวๆ ต้องดูแลสุขภาพเส้นผมของคุณให้เงางามให้นุ่มสลวยนะคะ บำรุงผมให้แบบว่าดูนุ่มสลวยอยู่ตลอดเวลาสระผมให้สะอาดนะคะ อย่าปล่อยให้ผมเนี่ยสกปรกรกรุงรัง เพราะว่าผมนะคะมีความสำคัญมากๆต่อใบหน้าของเราที่จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูมีเสน่ห์ได้นะคะ ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยปล่อยให้ผมแบบว่าหยาบกระด้างนะคะ แตกปลายผมก็ไม่สระรกรุงรัง คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่บุคลิกภาพไม่ดีไปเลยนะคะ ข้อสอง ผู้หญิงที่ขาสวย ผู้ชายนะคะสะดุดตากับผู้หญิงที่ขาสวยด้วยนะคะ เวลาที่ผู้หญิงเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่กระโปรงสั้น แล้วก็มีขาสวยเนี่ยเดินผ่านผู้ชาย ผู้ชายจะมองหันควับโดยมองขาเป็นอันดับแรกนะคะ ไม่ได้มองที่หน้าตาก่อน ดังนั้นนะคะ สาวๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้มีขาที่เรียวสวยนะคะ ก็ควรจะดูแลเรียวขาของคุณให้สวยให้ firm นะคะ ให้เนียนบำรุงผิวช่วงขาของคุณนะคะ ให้เนียนอยู่เสมอนะคะ ออกกำลังกายขาให้ขา firm ขาฟิตอยู่เสมอนะคะ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่สะดุดตาสะดุดใจผู้ชายทันทีเลย ข้อสามนะคะ ผู้หญิงที่เอวคอด ผู้หญิงที่เอวคอดนะคะ เข้ากับสัดส่วนรูปร่างเนี่ย รับกับสัดส่วนรูปร่างเนี่ย จะแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้หุ่นดีแบบว่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าหุ่นฟิตหุ่น firm มากๆ แต่คุณมีเอวที่ข้อสะโพกที่ผายนะคะ ผู้ชายมองว่าผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย ดังนั้นถ้าสาวๆคนไหนนะคะ ยังมีเอวที่แบบว่ายังไม่ได้คอดมาก คุณก็ควรออกกำลังกายท่าเอวนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยใช้เวลา สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยก็สามารถมีเอวที่คอดได้แล้วนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในสายตาผู้ชายนะจ๊ะ ข้อสี่ ผู้หญิงที่ยิ้มสวย ผู้หญิงที่ยิ้มสวยนะคะ โดยเฉพาะแบบว่ายิ้มแบบว่าตายิ้มได้แบบนี้นะคะ จะแลดูเป็นผู้หญิงที่สดชื่นแจ่มใสน่ารักมากๆเลย ผู้ชายเนี่ยอยากเข้าหาผู้หญิงแบบนี้มากๆเลย และนี่ก็คือนะคะเสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายสะดุดตาสะดุดใจ ถ้าคุณเดินผ่านผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอเบอร์โทรคุณเพื่อแบบว่าอยากจะจีบคุณก็เป็นได้นะคะ ลองเอาวิธีการของคุณนุชไปใช้ดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอน